กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการสมัชชาประเทศไทยนะครับ ขณะนี้เรากำลังนำเสนอเทปบันทึกรายการการอภิปรายทางวิชาการเนื่องในวาระ การสถาปนา ครบรอบ 54 ปีของ คณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับ เป็นการอภิปรายทางวิชาการ โดยนักวิชาการสองท่านนะครับก็คือศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ครับอธิการบดีของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และท่านที่สองคือศาสตราจารย์ดร.จรัสสุวรรณมารานะครับเชิญรับชมใน ส่วนที่ ทั้งสองท่านบรรยายเลยครับ
แต่ก็เรียนสั้นๆว่า มันก็จะมี นวัตกรรมที่ท้องถิ่นหลายแห่งได้ริเริ่มคือทดลองแล้วก็เอาไปใช้แล้วก็ที่ล้มเหลวก็มีเยอะนะครับ 600-700 เรื่องนี้ที่ล้มเหลวเป็นพันๆนะฮะแต่ว่าที่มันพอไปได้พอจะเอามาผลิตซ้ำแล้วก็เรียนรู้กันได้ในสัก 500-600 เรื่องเนี่ย ก็มีตั้งแต่เรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมการจัดการความขัดแย้งไปจนถึงเรื่องการส่งเสริมอาชีพการจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนา อาชีพนะครับโรงสีข้าวชุมชนผลิตภัณฑ์ ชีวภาพสารพัดชนิดที่ท้องถิ่นทำขึ้นในพื้นที่ต่างๆท่านไปดูได้นะครับจากหนังสือนามานุกรมนวัตกรรมท้องถิ่นที่พิมพ์สกว.จัดพิมพ์นะครับปี 47 แล้วก็พิมพ์ซ้ำไปสัก 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ถ้าอาจารย์วีรศักดิ์ก็เขียนหนังสือเรื่องนี้ มาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมในเรื่องของแบบแผนของนวัตกรรมเหล่านี้นะครับ ผมจะไม่พูดว่านวัตกรรมท้องถิ่นมีอะไรบ้างเพราะว่าท่านไปอ่านเอาได้แต่ที่จะคุยสั้นๆวันนี้ก็คือจะ นำมาเล่าสู่กันฟังว่านวัตกรรมท้องถิ่นเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไง นะครับเกิดขึ้นได้ยังไงอันนี้จะไม่มีเขียนไว้ในที่ไหนเพราะว่าเผอิญว่ายังไม่ได้เขียนนะครับ เกิดขึ้นได้ยังไงผมจะเริ่มต้นงี้ครับคือว่า เริ่มต้นที่ว่าการกระจายอำนาจเนี่ยเป็นนวัตกรรมประเภทหนึ่ง การกระจายอำนาจเป็นนวัตกรรมประเภทหนึ่งก็คือการกระจายอำนาจทำให้เกิดโครงสร้างเชิงซ้อนขึ้นในระบบการบริหารงานภาครัฐนะครับ คือก่อนหน้าที่จะมีการกระจายอำนาจเนี่ยระบบการบริหารงานของรัฐไทยเนี่ยเป็นโครงสร้างเชิงเดี่ยวคือเป็นองค์กรเดียวรัฐบาลมีรัฐบาลระดับชาติเป็นสมองแล้วก็เป็นแหล่งพลังงาน แล้วก็ฉีดเอาพลังงานเป็นทรัพยากรต่างๆไปที่จังหวัดไปที่อำเภอตำบลแล้วก็ทำงานเพราะนั้นข้างล่างเนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่มีชีวิต พูดง่ายๆก็คือจังหวัดต่างๆหรือตำบลอำเภอที่ทำงานอยู่เนี่ยเป็นองค์กรที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตขององค์กรของรัฐบาลกลางเป็นองค์กรเชิงเดี่ยว ระบบการสื่อสารขององค์กรเชิงเดี่ยวก็จะเป็นระบบทางดิ่งก็คือว่าข้างบนสั่งข้างล่างก็ทำนะฮะ องค์กรแบบนี้ในทางทฤษฎีท่านคงเรียนวิชานวัตกรรมกันไปแล้วนะฮะว่าในทางทฤษฎีเนี่ยเป็นองค์กรที่เกิดนวัตกรรมได้น้อยมาก เพราะว่า ถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเป็น plan innovation นะไม่ใช่เป็น unplanned หรือ non plan พูดง่ายๆข้างล่างข้างบนก็จะ initiate อย่างเช่นว่ารัฐบาลเกิด วันดีคืนดีฝันว่าจะทำโน่นทำนี่ก็เป็นนโยบายสั่งไป มันก็จะเป็น initiative จากข้างบน และเป็น plan ก็คือว่าต้องมีการสั่งมีการดำเนินการข้างล่างก็จะทำตามกรอบ ในทางทฤษฎีเราถือว่านวัตกรรมแบบนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาน้อยมาก คือเป็นนวัตกรรมที่เกิดเล็ก ๆ น้อยๆ นะฮะแล้วก็เกิดในกรอบที่จำกัด แล้วก็เกิดภายใต้เงื่อนไขที่ว่าต้องผู้นำฉลาด พูดง่ายๆผู้นำโง่ๆไม่เกิดครับ เพราะว่ามันเกิดจากการสั่งการจากข้างบนนะครับ แต่ในองค์กรที่เรากระจายอำนาจแล้วเนี่ย เราไม่ได้เป็นสัตว์เซลล์เดียวอีกต่อไปนะฮะ เรากลายเป็นสัตว์หลายเซลล์ คือพูดง่ายๆก็คือมีองค์กรที่มีชีวิตเกิดขึ้นมาเป็นพันๆองค์กร แล้วก็แต่ละองค์กรเนี่ยก็เป็นเซลล์ของตัวเอง เป็นองค์กรที่มีชีวิต นะครับ คราวนี้องค์กรที่มีชีวิตหลายหลายองค์กรที่มาทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะกลายเป็นองค์กรที่เรียกว่าเป็น multiple cell organization องค์กรภาครัฐแบบนี้เนี่ยจะทำให้เกิด innovation ขึ้นมาในทุกๆเซลล์นะครับ คราวนี้องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย ที่แตกกระจายออกมาเป็นเซลล์ต่างๆ ซึ่งต่างแต่ละท้องถิ่นก็จะ ต้องหาเงินมาทำต้องนั่งตัดสินใจต้องจะเอาไม่เอาจะอยู่รอดไม่รอดจะตายไม่ตายนะครับเขาต้องเริ่มคิด แล้วก็มีผมก็จะว่าผมแบ่งองค์กรปกครองท้องถิ่นที่เป็นเซลล์ย่อยๆ เหล่านี้ออกเป็น 3 ประเภท ประเภทแรกก็คือท้องถิ่นที่ไปเกิดอยู่ในทำเลดี คืออยู่ในท้องถิ่นที่เจริญ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่อง จะไปรอดหรือจะตาย เพราะว่ามีเงินมีทองพอสมควรก้อนเหล่านี้ ปกติแล้ว มักจะ มีระบบการเมืองที่มีผู้นำค่อนข้างจะเข้มแข็ง ผู้นำที่เข้มแข็งเนี่ย ก็มักจะทำให้เกิดวัฒนธรรมแบบ plan innovation ขึ้น คือเป็น innovation ที่เกิดจากการที่ผู้นำเป็นคน initiate แล้วก็วางแผนแล้วก็จัดการนะครับ plan innovation เนี่ยความจริงเกิดขึ้นได้ 2 แบบก็คือองค์กร สร้างหน่วยวิจัยและพัฒนาขึ้นมา แล้วก็ ค้นคว้าหาช่องว่าง ในองค์กร แล้วก็ช่องว่างระหว่างองค์กรกับสิ่งแวดล้อมว่าเราทำงานสนองตอบสิ่งแวดล้อมได้มากน้อยแค่ไหน วิจัยเสร็จแล้วก็มาหาทางแก้ปัญหา ก็คือมีการวางแผนนะฮะ หรือไม่ก็ผู้นำไม่รู้ได้ความคิดมาจากไหน ก็เอามา ยัดลงไปในองค์กร แล้วก็ปฏิบัติการก็คือ enforce ลงไปเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนครับว่า เราพบว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นที่เกิดในท้องถิ่นดีๆ ส่วนมาก จะมี innovation ที่เป็นแบบ plan แล้วก็ เปลี่ยนแปลงในระดับที่ไม่เรียกว่า พอยอมรับได้นะครับ แต่นี่ก็จะมีองค์กรท้องถิ่นอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่ เกิดในที่ที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แล้วก็มีท่าทางว่าพอเป็นท้องถิ่นแล้วเนี่ยจะเป็นตายเท่ากัน คือเพราะว่า ไปไม่ค่อยรอดองค์กรแบบนี้ หลายแห่งที่ไม่ได้วิจัยจะคิดว่าไปไม่รอดแล้วก็จะอ่อนแอความจริงไม่ได้เป็นงั้นเสมอไปครับองค์กรท้องถิ่นที่จะไปไม่รอดเนี่ยคือองค์กรที่จะทำให้เกิด innovation เยอะมากนะครับเยอะมากๆนะครับแล้วก็ที่เกิดเนี่ยก็เกิดหลายแบบอย่างท่านคงจะได้เห็นข่าวในทีวีอย่างที่ทีวีไทยเขาทำอยู่นะฮะท้องถิ่นหลายแห่งไม่สามารถจะเก็บขยะได้ ทั้งที่มีหน้าที่เก็บขยะนะฮะเขา innovate หลายแบบนะครับในงานวิจัยที่เราพบเนี่ยก็คือว่าบางท้องถิ่น ไม่มีตังจะเก็บขยะก็ไปชวนชาวบ้านว่าถ้างั้นช่วยกันเก็บขยะตั้งแต่ต้นทางไหมทำรีไซเคิลขยะบ้างทำอะไรบ้างก็ตามใจนะครับเอาขยะเปียกไปทำน้ำหมักชีวภาพนี่ก็เป็นต้นก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็แต่ละครอบครัวก็ดูแลตัวเองได้ แล้วก็ท้องถิ่นกลายเป็นว่าเขาสามารถประสบความสำเร็จในการจัดการขยะได้ดีกว่าท้องถิ่นที่ร่ำรวยนะครับก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องป่าชุมชนเรื่องป่าชายเลนเรื่อง การจัดการทรัพยากรน้ำชายฝั่งนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ที่อบต.บางแห่งอย่างเช่นที่ปากพูนนะฮะบ้านของท่านสสชำนิท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านที่ปากพูนนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็น องค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นอบต.นะครับที่ มีการจัดการด้านสาธารณสุขด้านการศึกษา ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนกระทั่ง ประถมนะฮะสาธารณสุขนี่ก็มีระบบการจัดทำแผนสุขภาวะที่ ไม่มีที่ไหนมีนะกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ตั้งกระทรวงมาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ในตำบลไหนเลยในประเทศไทยนะฮะ สามารถทำได้ที่นั่นเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีตังค์ นะครับก็อินโนเวทขึ้นมาได้นะครับจนกระทั่งระยะหลังนี้ทางสสส.ต้องไป ทำเป็นเทปแล้วก็บันทึกเป็นหนังสือมาเพื่อเผยแพร่ทั่วประเทศอันนี้ก็เกิด จาก อบต.เล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ ที่ จังหวัดน่านที่ เป็นอยู่ห่างไกลมากนะฮะเขาจัดการน้ำนะพื้นที่ป่าต้นน้ำแล้วก็จัดการเก็บเรื่องน้ำเนี่ยจนกระทั่งน่านกลายเป็นต้นแบบของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะ ที่ดีที่สุดของประเทศไทยแห่งหนึ่งนะครับมีกระบวนการคนฮักเมืองน่านที่ระยองก็มีคล้ายๆกันนะครับที่ขอนแก่นก็เป็น เทศบาลขนาดใหญ่หน่อยแล้วก็ที่พิษณุโลกก็เป็นเทศบาลขนาดใหญ่เหมือนกันที่จัดการขยะได้ดีนะฮะเป็นต้นแบบที่หลายๆคนก็เห็นนะครับทั้งหมดนี้ก็อยากจะเรียนว่า ท้องถิ่นที่ suffer เนี่ยที่ลำบากเนี่ยบางทีก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการ innovation มีท้องถิ่นที่ลำบากอีกประเภทหนึ่งครับเป็นประเภทที่3ก็คือท้องถิ่นที่ลำบากแต่ว่าเป็นท้องถิ่นที่ลำบากแบบคนป่วยเป็นท้องถิ่นที่ไม่ยอมทำอะไรไม่ innovate วิ่งไล่หาสสเพื่อที่วิ่งเต้นหาเงินอุดหนุนพวกนี้ไม่ innovate ครับไม่มี innovation แล้วก็จะไม่มีเยอะมากเหมือนกันนะครับกระบวนการประเภทหลัง แต่ว่าในท้ายสุดแล้วเนี่ยผมอยากจะสรุปว่าการกระจายอำนาจ